บริเวณเทือกเขาหิมาลัยตอนใต้เมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว ท่ามกลางความเชื่อในพลังอำนาจของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า เทพเจ้าแห่งดิน น้ำ ลม ไฟ ท่ามกลางผู้คนที่หมกมุ่นกับการแสวงหาความหลุดพ้น มหาบุรุษผู้หนึ่งได้ค้นพบกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่เคยมีใครมองเห็นมาก่อน เป็นการค้นพบความจริงของชีวิตที่ไม่ต้องร้องขอเทพเจ้าอีกต่อไป ศาสนาพุทธเจริญงอกงามไปทั่วชมพูทวีป 1,700 ปีก็สิ้นสุดลง เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาเหล่านั้น
ย้อนอดีตกลับไปเมื่อราว 2,500 ปีก่อน บนแผ่นดินชมพูทวีป ดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธ สังคมในยุคนั้นเขาเป็นอย่างไร เขานับถืออะไรกัน ทำไมศาสนาพุทธจึงเกิดขึ้นมาได้ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบอะไร ที่ทำให้คนในยุคนั้นหันมานับถือศาสนาพุทธกันอย่างแพร่หลาย และอยู่ต่อเนื่องมาถึง 1,700 ปี ก่อนจะสิ้นสลายไป เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาเหล่านั้น ศาสนาพุทธหายไปได้อย่างไร พวกเราเดินทางเข้าไปในอินเดีย เพื่อค้นหาคำตอบเหล่านี้
300 ปีมาแล้ว ที่นี่คืออดีตเมืองหลวงของประเทศอินเดีย ในยุคที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ โคกาตาถูกพัฒนาจากหมู่บ้านท่าเรือเล็กๆ จนเติบโตเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าใหญ่ของทวีปเอเชีย โคกาตาเก็บสะสมอดีตที่รุ่งเรืองเอาไว้ ขณะเดียวกันก็รับความทันสมัยเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับการหลั่งไหลเข้ามาของคนถิ่นอื่น เพื่อค้าขายและหางานทำ ชีวิตในรูปแบบทั้งเก่าและใหม่ จึงมีให้เห็นปะปนกันอยู่ในเมืองนี้ ฉันกลับมาที่โคกาตาอีกครั้ง เพื่อเดินทางไปนาคปุระ เมืองเล็กๆ ที่อยู่ตอนกลางของประเทศอินเดีย เพื่อไปร่วมงานชุมนุมชาวพุทธครั้งใหญ่ ที่ฉันได้ยินมาว่าจะมีชาวอินเดียที่นับถือศาสนาพุทธมารวมตัวกันที่นั่นหลายแสนคน เจ้าหน้าที่บอกให้ฉันไปขึ้นรถไฟสายคีตานชลีเอ็กซ์เพรส ซึ่งจะออกเดินทางตอนบ่ายโมง กว่าจะถึงนาคปุระก็เช้าพอดี อินเดียในทุกวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก ผู้คนหนาแน่นกว่า 1,000 ล้านคน และในจำนวนนี้กว่า 900 ล้านคนนับถือศาสนาฮินดู ทั้งที่อินเดียเคยเป็นถิ่นกำเนิดของศาสนาพุทธ แต่ศาสนาพุทธก็ได้หายไปจากอินเดียนานกว่า 700 ปี แล้วทำไมวันหนึ่ง ชาวอินเดียกลุ่มนี้จึงได้หวนกลับมานับถือศาสนาพุทธอีกครั้ง ทั้งๆที่ปัจจุบันประชากรเกือบทั้งประเทศนับถือศาสนาฮินดู ชาวอินเดียกลุ่มนี้เป็นใคร และพวกเขามีเหตุผลอย่างไรในการมารวมตัวกันในครั้งนี้ ฉันเดินทางมาถึงเมืองนาคปุระในตอนเช้าตรู่ก่อนงานเริ่มไม่กี่ชั่วโมง นาคปุระเป็นเมืองใหญ่ของรัฐมหาราชที่ดูสงบ ร่มรื่น ไม่แออัดไปด้วยตึกรามบ้านช่อง เหมือนเมืองใหญ่ๆในอินเดียทั่วไป เมื่อฉันเข้ามาถึงในบริเวณงาน ก็ได้พบชาวอินเดียที่นับถือศาสนาพุทธมาร่วมชุมนุมกันอย่างมากมาย แล้วก็ยังทยอยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามาร่วมพิธีรำลึกถึงวันประกาศตนเป็นพุทธมามกะของดร.อัมเบดกาเมื่อปี 2499 ผู้คนจำนวนมากมานอนรอที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนก่อน เพื่อรอคอยเวลาสำคัญที่จะมาถึงในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
कि आज मेरा नया जन्म हो रहा है।
ฉันได้เห็นผู้คนทยอยเข้ามาร่วมพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะจากพระสงฆ์ตลอดทั้งวัน บางคนที่เคยทำพิธีไปแล้ว ก็ยังมาร่วมงานอย่างสม่ำเสมอทุกปี
साधु साधु। तीन बार वंदन। क्रिया कर्मा
ชายคนนี้ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธตั้งแต่อายุ 15 เมื่อก่อนเขาเป็นหริชนหรือจันทาน เขาบอกว่าที่นับถือพุทธเพราะชอบคำสอนของพระพุทธเจ้าและศรัทธาในตัวดร.อัมเบดกามาก
पालन करूंगा। मैं भगवान बुद्ध की।
ส่วนสามีภรรยาคู่นี้เป็นชาวนาคปุระ ครอบครัวของพวกเขานับถือพุทธมาตั้งแต่รุ่นพ่อ ซึ่งเข้าพิธีปฏิญาณตนพร้อมดร.อัมเบดกา ฉันถามเขาว่าทำไมจึงเลือกนับถือศาสนาพุทธ ก็ได้คำตอบว่าเขาศรัทธาที่ศาสนาพุทธไม่แยกชั้นวรรณะ และชอบในหลักคำสอนเรื่องความเสมอภาคและเมตตาธรรม ฉันได้ค้นหาเรื่องราวการกลับมาของศาสนาพุทธในอินเดีย หลังจากที่เสื่อมสูญไปกว่า 700 ปี โดยเฉพาะเรื่องราวของดร.อัมเบดกาผู้ทำพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมชาวอินเดียหลายแสนคนเมื่อ 48 ปีที่แล้ว ดร. บีอาร์ อัมเบดกาเกิดในครอบครัววรรณะจันทานที่พยายามสนับสนุนให้ลูกได้เรียนหนังสือ แม้ว่าเขาจะมีโอกาสได้เข้าโรงเรียน แต่การที่มาจากสกุลจันทาน ซึ่งสังคมอินเดียในยุคนั้นถือว่าเป็นชนชั้นต่ำที่สุด เป็นที่รังเกียจและถูกกีดกันจากสังคม เขาจึงต้องนั่งเรียนกับพื้น ไม่มีเพื่อน และถูกห้ามดื่มน้ำสาธารณะในโรงเรียนโชคดีที่เขาได้รับความเมตตาจากครูวรรณพราหมณ์คนหนึ่ง ให้เปลี่ยนนามสกุลมาเป็นอัมเบดกาตามนามสกุลของครู นั่นทำให้เขามีโอกาสในสังคมมากขึ้น ดร.อัมเบดกาได้รับทุนเล่าเรียน จนกระทั่งจบปริญญาเอกทางกฎหมายจากสหรัฐอเมริกา ดร.อัมเบดกาเป็นทั้งนักกฎหมาย นักการเมือง และนักต่อสู้เพื่อสิทธิจันทาน เมื่อเขาได้ดำรงตำแหน่งประธานร่างรัฐธรรมนูญของอินเดีย เขาจึงได้ร่างกฎหมายให้คนทุกชนชั้น มีสิทธิพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน รวมทั้งยกเลิกความเป็นจันทานด้วย แม้สิทธิและความเสมอภาคของชนชั้นจะมีผลบังคับใช้ในทางกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติ คนในสังคมชั้นสูงส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ เมื่อความพยายามที่เขาต่อสู้เพื่อให้ชาวจันทานมีสิทธิ์เข้าวัดฮินดูได้ เช่นคนทั่วไปประสบความล้มเหลว ดร.อัมเบดกา จึงประกาศหันมานับถือศาสนาพุทธ
ข้าพเจ้าปฏิเสธปรัชญาสังคมแห่งระบบวรรณะ ซึ่งเป็นระบบแบ่งคนอย่างไม่เสมอภาค ปรัชญาสังคมของข้าพเจ้า ต้องประกอบไปด้วยหลักเสรีภาพ เสมอภาค พระรภาพ ข้าพเจ้าได้รับคำเหล่านี้มาจากครูของข้าพเจ้า คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในปี 2499 มีชาวอินเดียวรรณะจันทานกว่า 300,000 คน เข้าร่วมพิธีเปลี่ยนศาสนามาเป็นพุทธศาสนิกชน ที่เมืองนาคปุระ โดยการนำของดร.อัมเบดกานั่นเอง
การปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะของดร.อัมเบดกาในครั้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของศาสนาพุทธในอินเดียทีเดียว แม้ว่าจุดมุ่งหมายเริ่มแรกของการเปลี่ยนศาสนาของเขาก็เพื่อต้องการให้พ้นจากวรรณะจันทานเท่านั้น แต่ในเวลาต่อมาก็พบว่าศาสนาพุทธได้ขยายเข้าไปสู่คนอินเดียในวรรณะอื่นมากขึ้น
พิธีในวันนี้เริ่มในเวลา 9 นาฬิกาตรง เป็นเวลาเดียวกันกับที่ดร.อัมเบดกาปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะเมื่อ 48 ปีก่อน และเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้น ผู้ที่มาชุมนุมจึงได้ร่วมกันกล่าวรับคำปฏิญาณในการเปลี่ยนศาสนาของดร.อัมเบดกา 22 ข้อ แต่ละข้อล้วนมีใจความปฏิเสธการบูชาเทพเจ้า และยอมรับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ทุกๆคนเต็มใจเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนับถือลัทธิศาสนาต่างๆเยอะมาก และเราไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่หลังจากวันที่ดร.อัมเบดกาปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ พวกเขาก็กลับไปที่บ้าน นำเทวรูปที่เคยบูชาไปโยนลงแม่น้ำ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กผมก็เป็นคนเคร่งศาสนาบูชาเทวรูปทุกวัน แต่หลังจากที่หันมานับถือศาสนาพุทธเมื่อตอนอายุ16ทุกๆคนก็ไม่มีเทวรูปไว้ในบ้านอีกต่อไป
คุณปาติลเป็นหนึ่งในชาวอินเดีย 300,000 คนที่ร่วมปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมดร.
Definitely, there are so many things.
อัมเบดกาในครั้งนั้น
The first and foremost thing is that we are free.
ครอบครัวของเขา อยู่ในวรรณะจันทานเช่น
We feel free from the clutches of the Hindu
กัน เขาได้เห็นดร.อัมเบดกาและมิตรสหายมาประชุม
religious
หารือเรื่องการเปลี่ยนศาสนากันที่บ้านของเขา
thousands of castes and subcastes. Even Mahar community was having
ตอนนั้นปาติลเพิ่งจะอายุ 16 พ่อของเขา
12 and a half caste, subcaste.
ได้พาลูกๆทุกคนตามดร.
We were not having inter-dynasty, inter-marriage
อัมเบดกาไปร่วมพิธีในครั้งนั้น ด้วย
That in that period there was no caste system. All these.
เปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยแหละครับ เราเคยบูชาขอพรเทวรูปทั้งเทพและเทวีซึ่งมีอยู่มากมาย ในอินเดียนี่มีเทพเจ้าอยู่นับพันนับหมื่นองค์เลยละครับ และก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนประชากร จะเห็นว่ามีเทพองค์ใหม่ๆปรากฏขึ้นอยู่เสมอ เราอยู่ภายใต้การครอบงำของพิธีกรรมดั้งเดิมมานานจนทำให้ผมรู้สึกว่าเทพเจ้ามีอยู่จริง แต่นับจากวันที่เราหันมานับถือศาสนาพุทธ เราก็รู้สึกเป็นอิสระ เป็นอิสระจากอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าที่ไม่เคยช่วยอะไรเราเลย
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
วันนี้ปาติลอายุ 64 ปีแล้ว เขายังคงเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
Buddham saranam gacchami,
ปาติลยังเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มให้มีการรื้อฟื้นพิธีปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธขึ้นใหม่ที่นาคปุระ
dhammam saranam gacchami, dhammam namami,
เหมือนที่เคยทำกันในสมัยดร.อัมเบดกา
sangham namami.
ชาวพุทธในอินเดียส่วนใหญ่นั้นมาจากคนวรรณะสูตรและจันทานซึ่งเป็นวรรณะต่ำที่สุดในสังคมของฮินดู ด้วยความยากจน ถูกกีดกันทางสังคม ทำให้พวกเขาหาทางออกให้หลุดพ้นจากระบบวรรณะ ด้วยการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ
สิ่งแรกเลยที่ได้ก็คือเราไม่ต้องใส่ใจเรื่องระบบวรรณะ โดยเฉพาะการแต่งงาน เมื่อก่อนนี้เราถูกห้ามแต่งงานข้ามวรรณะ แต่หลังจากวันที่ได้เปลี่ยนมานับถือพุทธ ครอบครัวผมก็ได้จัดแต่งงานแรกกันเลยทีเดียว หลานสาวก็ได้แต่งงานข้ามวรรณะกับคนรักของเขา ทุกวันนี้เราไม่รู้สึกว่าเรามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นอีกแล้ว
ये धम्म दीक्षा का दौर चला है।
นับตั้งแต่ดร.อัมเบดกาได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ จำนวนชาวพุทธในอินเดียก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จาก 300,000 คนในปี 2499 ปัจจุบันมีจำนวนชาวพุทธที่มาลงทะเบียนไว้